ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับกับดวงชะตาในเดือน ธันวาคม สองห้าหกหก นะตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองห้าหกหก เดือนนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากมายเข้ามาในชีวิต แต่ล้วนแล้วแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดีแทบทั้งสิ้น นะครับ ในประการที่หนึ่งนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภ เดินสัมพันธ์กันในทิศทางที่ดี จะเป็นเดือนที่คุณเมคมันนี่ได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมา โดยเฉพาะนับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมไปแล้ว หยิบจับอะไรก็ได้ผล การเงินการทองดี มีโอกาสที่จะมีเงินเข้ามาหลายทิศทาง นะอันนี้คือถือว่าโดดเด่นที่สุด นะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยาวไปจนถึง ยี่สิบ กว่าๆช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการกอบโกย จะเป็นช่วงที่คุณมีความรู้สึกปลอดโปร่งมากกว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยซ้ำ ในประการที่สอง นะครับดวงจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจจะเป็นนะออฟฟิศหรือที่อยู่ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี อันนี้โดดเด่นตั้งแต่ต้นเดือนเลยเพราะในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยดาวจะมองในแง่มุมไหนก็ตามก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นะครับอาจจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยออฟฟิศหรือว่ารูปแบบการทำงานอะไรทั้งหลายแหล่แต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การ นะครับ outgoing ก็คือก้าวไปข้างหน้า นะ ประการที่สามที่โดดเด่น จะบอกว่าโดดเด่นที่สุดหรือสุดๆพอๆกับไอ้สองอันแรกก็ได้นั่นก็คือในเรื่องของความรัก นะครับมันจะมีความลงลงตัวลงตัวลงตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้น นะครับเหตุผลเพราะว่าดาวมันมาสัมพันธ์กันในทางที่ดีดาวเจ้าเรือนความรักก็มีกำลัง ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็แฮปปี้ดีแต่ก็มีความจุกจิกใจอยู่ไม่น้อย นะครับแต่ในช่วงจังหวะตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามันโคจรไปในทิศทางที่ลงตัวในแบบของดวงดาวที่มีความสัมพันธ์กับชะตาชีวิตของคุณ อธิบายความเพิ่มเติมก็คือว่าในเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีเป็นเดือนที่คุณมีความแฮปปี้สบายใจ นะครับความรักจะลงตัวมากๆเป็นสิ่งที่ดีในดวงของความรักได้ตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างที่ดีแล้วก็จะส่งผลดีมากๆต่อไปในอนาคตเหตุผลเพราะว่าดาวความรักตรงนี้มันมาสัมพันธ์อยู่กับดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงและดาวการเงิน พูดง่ายๆคือการตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญในช่วงเดือนธันวาคมตรงนี้ นะครับล้วนแล้วแต่นำพาไปซึ่งสิ่งที่ดีทั้งสิ้นจริงๆมันดาวมันขยับตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนแล้วล่ะแต่ว่าด้วยรอบวงโคจรมันก็มีช่วงจังหวะของมันแล้วก็มันจะลงตัวเนี่ยแหละครับช่วง จากช่วงต้นๆเดือนธันวาคมตรงนี้ไปเลย นะ หนึ่งถึงห้า ธันวาคมชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสขยับเปลี่ยนแปลงโยกย้าย นะครับหรือมีโอกาสจะต้องเดินทงเดินทางเข้ามา หกถึงสิบ นะครับช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูด พยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขใดๆให้มีความขัดแย้งจุกจิกใดๆเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือแม้แต่การต่อรองอะไรที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ตาม สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า การเงินดีต่อเนื่องนะครับมีความสำเร็จมีโชคดี มีคนเอื้อโอกาสที่ดีให้คู่ครองคนรักจะสนับสนุน ให้ชะตาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดี สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ การเงินการทองดีมาก แล้วก็น่าแปลกที่สุดคือดาวพุธโคจรมันอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวอังคารซึ่งอังคารเป็นเกษตราธิบดี คู่ครองคนรักนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีบทบาทมากมายจริงๆที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน หรือแม้แต่อนาคตต่างๆนะครับการอยู่ร่วมกันเพราะว่าดาวโคจรในลักษณะนี้เป็นการโคจรในลักษณะที่เอื้อเอื้อให้ส่งผลดีในด้านที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับยังดีต่อเนื่องมีความแฮปปี้มีความสบายใจต่อเนื่องการเงินการทองก็ยังขยับดีแล้วก็เนี่ยช่วงจังหวะตรงนี้ก็ยังมีโอกาสเดินทงเดินทางอีก นะครับในช่วงกลางๆเดือนธันวาคมแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด นะครับช่วงนั้นก็แฮปปี้มากมีความสุขมีความสบายใจในหลากหลายทิศทางความรักลงตัวที่สุด นะครับผมใช้คำว่ามีความลงตัวที่สุดคุณจะต้องเอ่อทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักที่ไปในทิศทางที่ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกสบายใจ นะ และพูดถึงเรื่องความรักแล้วก็ต้องบอกต่อไปว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว นะครับหรือว่ามีเรื่องต้องตัดสินใจจะตัดสินใจไปทางที่ดีที่ถูกต้องซึ่งจะนำพาเข็มทิศชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีมีความสุขมีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับมีการเอ่อ โคจรของดวงดาวที่ส่งผลในลักษณะที่ทำให้คุณเองนั้นก้าวหน้าทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักไปพร้อมๆกัน เรื่องใดที่เป็นเรื่องจุกจิกใจปัญหาจุกจิกใจที่เป็นอิทธิพลจากดาวบาปพระเคราะห์ก็จะหมดไป นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากส่วนคนที่ยังโสดก็มีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือน ธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีสองห้าหกหก ฟังดูแล้วเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของดวงชะตาและดวงดาวที่เอื้อให้หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่เรามีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจ นะ